ส่งงานครับ Civic FC เครื่อง1,800นะฮะ คันนี้ remap นะครับจูนน้ำมัน E20 นะฮะ เดิมสนิททุกอย่าง ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงปลดลิ้นหรี่เรียบร้อยนะครับคนละทรงแน่นอนไม่รอรอบแบบเดิมนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไฟแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ FC 1,800เดิมสนิท น้ำมัน E20 นะฮะ ลิ้นไม่หรี่ด้วย ยาวไป โอเค ส่งงานครับ